วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.พบกับพญาไม้เผด็จภูรีปฏิภาณและบุญกรมดงบังสถานในรายการ เสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้เธอเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา
ตะโกนสุดเสียงว่ายูเรกามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเรา PTT Comic Contest ปี 5 พลังงานท้าทดลอง การประกวดวาดการ์ตูนที่บิ๊กบึกบึน มโหฬารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุด ตูมตามด้วยรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาท พร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสาร A Day ตลอด 1 ปีเต็ม เพราะพลังงานต้องทดลอง ไม่ใช่แค่ทดแทน คลิก facebook.com/pttcomic วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ รายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะได้พบกับคุณประเดชภูริปฏิภาณและผมบุญกรมดงบังสถานนะครับ ในรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวนะครับ ซึ่งออกอากาศทางคลื่น 97 เมกะเฮิรตซ์นะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทางกรณีที่ทางรัสเซียนะครับ ก็ได้มีคำเตือน มาถึงประเทศไทยนะครับ ให้ระมัดระวังหรือให้มีการตรวจสอบกรณีที่มีข่าวว่าชาวซีเรีย 10 กว่าคนนะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับกลุ่ม IS นะครับ เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกับคุณประเดชว่าในกรณีอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยควรจะมีการเตรียมการยังไงนะครับ เพื่อป้องกัน ปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ คุณประเดชครับ
ครับผม
ครับ วันนี้รายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวก็มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณประเดชครับ
ครับ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหลายประเด็นหลายเรื่องนะครับ คุณประเดชครับ
ครับ
ที่กำลังเป็นข่าวฮอตแล้วก็ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับ เรื่องแรกนะครับ คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มีคำเตือนนะครับ ก็คือคำเตือนจากรัสเซียนะครับคุณเปรตครับ
ฮะฮะฮะ
ที่มีข่าวมาว่าได้ มีหนังสือไปที่สภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
ครับ
แจ้งเตือนบอกว่าตอนนี้มีชาวซีเรียประมาณ10กว่าคนนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่ม IS นะครับ ได้เดินทางเข้ามาประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย ตำรวจสันติบาลนะครับ ก็ได้ออกมาแถลงนะครับ ก็มีการตรวจเข้มอยู่เรื่องนี้นะครับ ในประเด็นนี้คิดว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนครับคุณเปรตครับ แล้วก็ในสถานการณ์ขณะนี้กลุ่มชาวซีเรียที่ว่าเกี่ยวข้องกับ IS นะครับ จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ฮะเพราะว่า บ้านเราเนี่ยมันเป็นที่ที่พวก คนตะวันออกกลางหรือพวก ทวีปแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยนะที่เขาเข้ามาพักผ่อนในบ้านเราเนี่ยนานมากแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
เราอาจจะนับไปดูว่าตั้งแต่เรามีนานาใต้เนี่ยนะ
ครับ
ที่นานาใต้เนี่ยจะเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกที่มาจากทางตะวันออกกลาง
ครับ
จำนวนมากนะแล้วก็ ผมว่าเขาเข้ามาบ้านเรานี่20-30 ปีแล้วครับตั้งซีเรียเลบานอนอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
เพราะว่า มันเป็นที่ที่เขามาทำมาหากินได้นะเข้ามาเสร็จก็มาจัดทัวร์
ครับ
บางคนก็มา เปิดร้านนะ
ครับ
ถ้าคุณไปแถวนานาใต้คุณจะเห็นว่าเขาจะมีร้านมีบาร์นะมีบาร์แขก
ครับ
แล้วก็มีคนต่างคนศิลปินเข้ามาเต้นระบำนะเหมือนที่เราดูในหนังหรือว่า เราไปประเทศเขาเราก็จะเห็น
ครับ
เขาก็จะมีการเอาวัฒนธรรมของเขาเนี่ย มาฉายดูกันเองนะฮะ
ครับ
หรือมาแม้กระทั่งพวกอินเดียนะอินเดียก็ยังมามีส่งคนก็มาเต้นระบำ
ครับ
นะเป็นอินเดียแล้วก็มีห้องเป็นสตูเล็กเข้าไปคนก็เข้าไป นั่งดูพวก คนอินเดียที่อยู่ในเมืองไทยก็จะไปนั่งด้วยอย่างที่แอมบาสเดอร์นะฮะ
ครับ
โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทนี่นะ เขาก็จะมีทั้งร้านอาหาร
อ่า
เป็นอาหารแขกอินเดียแท้ๆเลย
ครับ
นะ ทำมาจาก ใช้ที่นั่นใช้วัตถุดิบจากประเทศปากีสถานอินเดียอะไรเนี่ยมาประกอบกันอร่อย นะน่าลองกิน
ครับ
ก็จะมีห้อง สันทนาการเป็นบาร์ นะเขาไปนั่งดูแบบ
ครับ
เราดูหนังเนี่ยฮะแต่เป็นการแสดงแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็เขาออกมาไล่รำกันเต้นไปนะก็มีทั่วไป
ครับ
เพื่อนผมที่เป็นซีเรียก็มี
นั่นแหละครับ
นะ เขามาอยู่ตั้ง20-30 ปีแล้วมี เขาก็มาอยู่ตั้งแต่อายุ30นี่เขาจะ70ไปแล้วก็มี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องของ ที่ประเทศเราเนี่ยเป็น ศูนย์กลางของการอยู่อาศัยของคนต่างประเทศเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องอย่างนี้มานานแล้ว
อืมครับ
นะ แล้วก็การเข้าเข้าออกออกมันก็เป็นปกตินะครับ
ครับ
ตอนนี้ส่วนที่รัสเซียเขาเตือนมาในขณะที่มันมีเรื่องมีราวนี้มันก็เป็นเรื่องดีนะ
ครับ
ที่เขาแจ้งมา
ครับ
มันก็เป็นไปได้ที่ว่า คนฝรั่งวันนี้เขามีปัญหากับคนฝรั่งเศสมีปัญหากับคนอังกฤษคนอเมริกันนะฮะออสเตรเลีย
ครับ อืม
เขาอาจจะเข้ามาเพื่อจะ ตอบโต้
ครับ
หรือใช้วิธีการ ที่เป็นอันตราย
ครับ
กับชื่อเสียงของประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าระวังอยู่แล้วนะฮะ
อืม ครับ ครับ
แต่ในความรู้สึกนึกคิดของผมเนี่ย
อืม
พวกเขาเองเนี่ยก็มีที่อยู่ที่ไปไม่มากนะฮะ
ครับ
อย่างประเทศใน กลุ่มประเทศยุโรปอเมริกาเนี่ยพวกเขาเนี่ย เข้าไปแทบจะไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นใน
อืม ครับ
เหตุการณ์ที่เขาต้อง save ที่ไว้สักแห่งหนึ่งไว้สำหรับการพบปะสังสรรค์หรือว่าการ อะไรต่ออะไรเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องคิดเหมือนกันนะ
ครับ อืม
ว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่พวกเขาเข้ามาได้อยู่สบาย
ครับ
ถ้าเขาไม่ก่อการร้ายเขาก็เป็นนักท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะ
ครับ
การเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็อยู่ได้ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
นะก็เพียงแต่เข้ามาก็หลบซ้ายหลบขวาหน่อย
ครับ
ก็แบบหนังเจมส์บอนด์หนังสายลับนะฮะ คุณเข้ามาคุณก็หลบกันหน่อยอาจจะมีการตามไล่ล่าตามมานั่งดูแลใครไปต่อใครเป็นอะไรไปแต่ว่า
อืมครับ
มาก่อการร้ายแต่เดี๋ยวกระทำกับเราที่ราชประสงค์อย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
ครับ
แล้วเราเองก็ไม่ได้โง่เง่าขนาดที่จะไล่จับ
อืม
พวกเขาไม่ได้แต่ถ้าเราเกิดสติ๊กจริงๆเราเกิด ลุยกับเขาจริงๆนะเราเกิดป้องกันเขาจริงๆพวกเขาเกิดคือคนเดือดร้อน
ครับ
อาจจะทำให้เราได้สักครั้งหนึ่ง
ครับ
บึ้มสักหนหนึ่งจากนั้นไปพวกเขาเองก็คือคนเดือดร้อนที่จะต้องเข้ามา
อืม
อยู่อาศัยในประเทศไทยไม่ได้
ครับ
คนดีๆของประเทศเขาก็จะเดือดร้อนพวกเขาเองก็เดือดร้อน
ครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อเขาเตือนมาก็ต้องระวังฮะแต่ว่าถามว่าความรู้สึกจริงๆว่าพวก
อืมครับ
คนเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้ ตัวเองเดือดร้อนด้วยหรือเปล่าในการที่มา
อืม
สร้างเหตุการณ์ร้ายๆในเมืองไทยเนี่ยผมว่าพวกเขาก็ต้องคิดเหมือนกันครับ
อืมครับ คือข่าวนี้มองได้หลายมุมอะนะครับคุณเบลครับคือพอข่าวออกไปเนี่ยครับทางเจ้าที่ของรัฐอาจจะมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้เป็นการสร้าง ยิ่งจะทำให้ประชาชนตื่นตระหนกนะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องท่องเที่ยวต่ออะไรนะครับในอีกมุมหนึ่ง ก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นคำเตือนที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงในการป้องกันนะครับ ครับมันก็มองได้สองสามมุมนะครับ
ก็มันก็แล้วแต่จะมองกันนะสองคนจนตามช่องนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็คนนึงก็เห็นใน คนนั้นก็เห็นของสกปรกไม่ดีแล้วก็นะ
ครับ
ก็อย่างมาเลเขาก็ได้ประโยชน์เลยเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนมาเลฮะอย่ามาเที่ยวเมืองไทยนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวมันจะมีระเบิดเกิดขึ้นอะไรต่ออะไรเขาก็มาเตือน
ครับ
นะ
ครับ
เราก็มีหน้าที่ต้องระวังอยู่แล้วฮะเรามีหน้าที่โลกมันกำลังวุ่นวายขนาดนี้โลกมันร้อนแล้วร้อนแรงขนาดนี้ถ้าเราจะไม่ระมัดระวังกันเลยก็ไม่ใช่เราก็ต้องระมัดระวัง
อืม
ยิ่งประเทศไทยตอนนี้ นะก็มีเรื่องราวที่จะทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มฝ่ายต่างๆหลายพวกนะที่จะต้อง
ครับ
ดิสเครดิตกันแล้วก็ทำลายความเชื่อถือกันเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีฮะมันต้องมี
อืม
รัฐบาลเป็นรัฐบาลเฉพาะการเฉพาะกิจแบบนี้ก็ต้องมาระมัดระวังเพราะว่านี่มันไม่ใช่ภาวะปกติ
ครับ อืม
การเมืองปกตินะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรัฐบาลก็ต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นหน่อยเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยขณะเดียวกันเนี่ย ฝ่ายข้าราชการซึ่ง ก็คุ้นเคยกับระบบการเมืองแบบหลายหลายรูปแบบ
ครับ
ก็อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาอีกก็ต้องดูแลกันไปฮะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ความ ถ้ามันเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาที่ไม่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ ทำให้เรากระทบกระเทือนแล้ววันนี้ไม่ใช่มีแค่นี้เรื่องเดียวนะ
ครับ
เรื่องการ ทำมาหากินที่มันฝืดเคืองกันไปทั้งโลกเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ทำให้เราเกิด การท่องเที่ยวเนี่ยมันลดลงอยู่แล้ว
อืมครับ
แล้วก็ในประเทศแต่ละประเทศเขาก็มีเรื่องเดือดร้อนของเขาเอง
ครับ
ไอการจะมาเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยมันก็ไม่ได้สนุกอย่างเก่าไม่ได้สะดวกอย่างเก่า
อืม ครับ
วันนี้ จำนวน นักท่องเที่ยว ในที่อื่นๆมันก็ลดลงหมดแล้วครับ
ครับ ครับที่นี่มันมีเรื่องเนี่ยนะครับคุณประเดชครับทางเจ้าที่ทางหัวหน้าตำรวจฝ่ายต่อต้านการก่อการร้ายในมาเลเซียนะครับเขาก็ออกมา เปิดประเด็นก็คือออกมาเตือนนะครับก็คือมันมีกลุ่มติดอาวุธในมาเลเซียนะครับกำลังจะร่วมมือกับ กลุ่มก่อการร้ายในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์นะครับตั้งเป็นสาขาย่อย IS ในภูมิภาคอาเซียน นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากทั้งสองสามกลุ่มรวมกันได้นะครับตั้งเป็นสาขาย่อย IS ในอาเซียนจริงนะครับเขามองอย่างนี้บอกว่าอาจจะทำให้ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับเผชิญกับการก่อการร้ายรุนแรงมากขึ้นนะครับทีนี้ไทยมันก็อยู่เป็นสมาชิกอาเซียนนะครับมันจะมีปัญหากับไทยไหมทั้งที่ในประเทศไทยก็ไม่มีกลุ่มก่อการร้ายอะไรรุนแรงมาก
ก็ เราก็ต้องดูนะฮะว่าการก่อการร้ายเนี่ยมันมี หลายรูปแบบนะ
ครับ
รูปแบบหนึ่งก็คือการก่อการร้ายเพื่อยึดครองแผ่นดินสถาปนารัฐใหม่
ครับ
นะ การก่อการร้ายเพื่อจะสร้างอิทธิพลให้กับกลุ่มก้อนตัวเองเพื่อจะเรียกร้องเพื่อให้เกิดค่ามีการ สนับสนุน จากกองเงินทุนต่างประเทศ
เออใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมครับ
การก่อการร้ายเพื่อสร้างอิทธิพลส่วนตัวในการเก็บค่าคุ้มครองดูแล
ครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
การก่อการร้ายเพราะมีจิตวิญญาณที่จะเป็น ที่จะเผยแพร่ลัทธิหรือไม่พอใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นการต่อต้าน
ครับ
นะฮะ
ครับ
ความ สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมาพระไม่ชอบ ในความรู้สึกก็นั่นส่วนหนึ่ง
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นการก่อการร้ายไม่ได้มีรูปแบบที่มันเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นยังไง
ครับ
นะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องหาสาเหตุให้พบว่า แต่ละคนที่เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆหรือเข้ามาเนี่ยตัวบุคคลที่เข้ามาเนี่ยมีพื้นฐานของเรื่องราวแบบไหน
อืมครับ
นะครับ ก็ต้องมาดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเห็นว่าขณะนี้รัสเซียเองเนี่ยเขาบอกพวก IS เนี่ยไอซิสเนี่ยนะฮะ
ครับ
เข้าไปยึด เหมืองน้ำมัน
ครับ
ในเขตปกครองของซีเรีย
ครับ
แล้วก็เอาน้ำมันเหล่านี้ออกมาจำหน่ายเป็นน้ำมันเถื่อนในโลก
อืมครับ
นะฮะ แล้วลูกค้าสำคัญก็คือตุรกีซึ่งเป็นคู่กรณีที่ยิงกับเครื่องบินกับรัสเซียตกเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็รัสเซียก็กล่าวหาว่าเงินจำนวนนี้นะฮะ
อืม
หลายหลายหมื่นล้านเหรียญเนี่ยที่ไอซิสได้ไปเนี่ยก็ทำให้ไอซิสมีกำลังวังชาที่จะ
ครับ
แข็งแรงขึ้น
ครับ
และขณะนี้เขาก็จะมุ่งโจมตีไปที่ ตัวผลประโยชน์ของไอซิสที่เกิดจากในซีเรียเนี่ย
ครับ ครับ
นะตอนนี้ถ้ามาดูว่า ในถิ่นอื่นๆมันก็ไปกลับเป็นเรื่องที่ผมได้กลับเรียนไว้ตะกี้นี้คือว่าเราต้องดูว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเนี่ยเขามีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมาย
ครับ
ในความรู้สึกและคิดของเขายังไงหรือเพื่อแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าหรือเพื่อการเก็บค่าคุ้มครองนะครับ
อืม ครับ อืมครับคือเรื่อง IS นะครับเรื่องที่ชาวซีเรียเรื่องที่ทางรัสเซียได้มีคำเตือน กลุ่มซีเรียเข้ามาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์เนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเพียงข่าวสารไม่ใช่ข่าวกรองนะครับในขณะที่ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคือคุณสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะนะครับท่านก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับแต่ผมว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยนะครับก็ให้ความมั่นใจนะครับคุณประเด็จว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับความรุนแรง ที่อาจจะเกิดขึ้น ในฝรั่งเศสหรือใน ต่างประเทศนะครับคงจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคุณประเด็จครับ นะครับ
ก็ เราจริงๆผมไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปรับรองว่าจะไม่เกิดมันจะเกิด
ครับ
นะเมื่อเขาเตือนมามันก็เป็นคำเตือนคนเราเนี่ยคือคนไทยเนี่ยนะ
ครับ
คนไทยทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เด็กอนุบาลนะฮะ
ครับ
เราก็ได้ยินมาว่าเขารัสเซียเตือนมาก็บอกรัสเซียเตือนเราก็ไปวิเคราะห์เขาเองเรื่องราวเป็นยังไง
ครับ
นะ ไม่ต้องมานั่งประคบประหงมกันว่าโอ้โหนี่มันเด็ก อนุบาล หรือเราเป็นพวกที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรกันเองเลยต้องปกป้องคุ้มครองกันทุกอย่าง
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
ให้คนเราเนี่ยให้คนไทย ได้รับรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามที่ความเป็นจริง
อืม ครับ
ไม่ต้องไปคัดออกไม่ต้องไปเติมเข้า
ครับ
นะฮะก็ว่าไปตามเป็นจริงตามพื้นฐานวันนี้โลกเนี่ยมันแคบเหลือเกินครับวันนี้1 วินาทีเนี่ยคุณไปได้เกือบรอบโลกแล้ว
ครับ
โดยข้อมูลข่าวสาร
ครับ
วันนี้ ทุกอย่างมันเดินทางด้วยความเร็วของแสงแล้วนะฮะ
อืมครับ
มันเร็วมากเพราะนั้นไม่ต้องนะถ้าผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้
ครับ
นะไม่ต้องมาคอยประคบประหงมคนไทยแล้วกลัวเหลือเกินว่าจะเขาไม่เข้าใจเรื่องนั้นจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ ให้ความจริงกับเขา
ครับ
แล้วมันก็จบ
ครับ
นะฮะเขาก็จะไปคิดเองวิเคราะห์เองเขาจะไปพูดคุยกันเองเขาจะทำข่าวอย่างที่เรากำลังพูดอยู่วันนี้
ครับ
มันก็จะมีความวิพากษ์วิจารณ์ให้ข้อมูลกันไปให้แนวคิดวิธีคิดต่างๆหลากหลายออกไป
ครับ
นะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวผู้ปกครองเองคือผู้รัฐบาลเองได้ฟังเสียงกระทบ
ครับ
นะก็เหมือนกับเราโยนก้อนเราไปยืนอยู่หน้าเหวหนึ่ง
ครับ
เราไม่รู้มันลึกแค่ไหนมันใหญ่แค่ไหนข้างล่างเป็นยังไง
อืมครับ
เราก็ต้องหาหินมาก้อนหนึ่งก็โยนลงไป
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าได้ยินเสียงมันก็จะรู้ว่าตื้นแค่ไหน
ครับ
เสียงออกมาเป็นลักษณะเสียงแบบไหนก็จะบอกว่ามันกว้างหรือใหญ่แค่ไหนหรือว่ามันหายวุบไปเลยไม่ได้ยินเสียงก็แปลว่ามันลึกเกินกว่าที่เราจะได้ยิน
ครับ
คือเรื่องแบบนี้เอาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการปกครองในการดูแลบริหารประเทศนะครับอย่าไปใช้วิธีการว่า
อืม ครับ
ห้ามไปนู่นห้ามไปนี่เหมือนเราดูเด็กอนุบาลหรือว่าเป็นโรงเลี้ยงเด็กเด็กอ่อนเนี่ยนะที่จะคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปไม่ใช่
ครับ ครับ
นี่มันประเทศที่มีผู้ใหญ่มหาจำนวนมหาศาลนะและผู้ใหญ่ก็จะไปสั่งก็จะบอกเด็กๆเขาไปเองครูก็จะบอกไปที่นักเรียนพ่อแม่ก็จะบอกไปที่ลูกหลาน
อืม ครับ
นะฮะเขาก็จะตักเตือนกันเองเพื่อนฝูงก็จะไลน์กันเองเขา
อืม ครับ
ก็จะส่งแฟกซ์ให้กันส่ง ไลน์ให้กันเองแล้วคุยกันเรื่องราวสารพัดต่างๆมันไม่มีอันตรายหรอกความรู้เนี่ยมันไม่ใช่อันตรายนะความรู้เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น
อืมครับ ครับ
นะฮะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่วันนี้เรามีความรู้สึกว่า มันห่วงใยประชาชนเหลือเกินประชาชนเนี่ยไม่มีสมองกันเลยอย่างนี้มันก็ลำบากนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็บอกเข้าไปว่ารัสเซียเขาเตือนมานะ
ครับ
ฮะแล้วเราก็ป้องกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็มีความคิดว่ามันก็มีรูปแบบที่จะออกไปหลายๆรูปแบบ
อืม
ให้ไปช่วยวิเคราะห์และจริงๆเนี่ยก็ต้องขอร้องให้คนไทยเนี่ยคนในเมืองไทยหรือใครก็ตามที่อยู่ในเมืองไทย มีหูมีตาในการคอยสังเกตสังกานะฮะมีกล้องก็ถ่ายรูปส่งเข้าไป
ครับ
มีศูนย์กลางของเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะรัฐบาลวันนี้ ต้องมีส่วนที่ สร้างเป็นหน่วยงานขึ้นมาว่าใครก็อยากสงสัยอะไรมีลายอะไรก็ให้ส่งเข้าไป
ครับ
เป็นสำนักงานข่าวที่ได้จากคนทั่วๆไปส่งเข้ามานะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ เขาอย่างผมน่ะอาจจะเห็น
ครับ
ไปเดินอยู่เห็นมีแขกคนหนึ่งหน้าตามันไม่ค่อยได้เรื่องราวผมก็อาจจะถ่ายรูป เวลาผมอาจจะส่งไปที่เบอร์ โทรศัพท์ 1111118 ตัวก็7ตัวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่งเป็นไลน์เข้าไปพวกคุณเข้าไปวิเคราะห์สิครับว่า ไอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นนี่เป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะเบอร์ต้นทางก็มีคุณก็ใช้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
อืม ครับ อืมครับ
ผมว่า ช่วยกันไปมันก็อยู่ได้แล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะคิดไม่เป็น
คือ ครับ อืม
นะอย่างกรณีหลายๆกรณีเนี่ยก็เพราะห่วงนะแล้วก็ชอบอธิบายเกินกว่าความเป็นจริง
ครับ ครับ
อย่างผมเนี่ย นะเมื่อไม่นานเนี่ย เพื่อนฝูงผมคนหนึ่งซึ่งไม่น่าจะเป็นไข้เลือดออกก็เป็นไข้เลือดออก
อืมครับ
ผมก็ถามว่าเป็นมาจากไหนนะเป็นมาจากไหน ที่ไหนก็บอกราชบุรี
อืมครับ
พอเขาบอกว่าเป็นที่ราชบุรีผม ก็มาเขียนมาเตือนในคอลัมน์ผมเนี่ยนะฮะผมก็เขียนเตือนว่า
ครับ
ขณะเนี้ยมีไข้เลือดออกนะ ก็ระวังกันหน่อยพอผมเขียนเตือนไปในหน้าสี่หนังสือพิมพ์ข่าวสด
อืม ครับ
ผมก็พอผมเขียนเตือนไปในข่าวสดปรากฏว่า กระทรวงมหาดไทย
ครับ
ออกมาบอกว่าอย่าตื่นตระหนก
<chuckles> ครับ
ไม่มีหรอก
ครับ
นะฮะ แล้ววันนี้เป็นไงครับ
อา
ไอ้ที่ป่วยอยู่เป็นข่าวดังวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันก็คือไข้เลือดออก
ครับ ใช่
นะฮะ ก็เนี่ย ก็เราพยายามจะปกปิดเรื่องราวพยายามกลบเกลื่อนพยายามที่จะไม่ให้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้โลกนี้มันเป็นโลกของข่าวสารโลกของเรื่องราว
อืม อืม
นะฮะมันเป็นโลก ของเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแปลกเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
ครับ
นะฮะ มันหนีไม่พ้นหรอกครับเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ คือทั้งสองเรื่องคล้ายๆกันเลยนะครับคุณเบรตทั้งเรื่องเกี่ยวกับไอ คำเตือนเรื่อง IS กับเรื่อง โรคไข้เลือดออกเลยนะครับคือก็คือประเด็นก็คือทางรัฐอาจจะกลัวว่าประชาชนจะตื่นตระหนก
นะ
นะครับแล้วก็เกรงว่าจะเกิด กระแสรุนแรงไปนะครับผมว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองของรัฐบาลหรือของรัฐนะครับในการที่จะไม่ต้องการให้ข่าวนี้มันแพร่กระจายไปจนกระทั่ง
ก็ผมบอกไงครับว่า
ครับ
อย่าไปคิดว่าประชาชนเนี่ยมันเป็นเด็กอนุบาลหรือเป็นเด็กอ่อน
อืม
นะฮะที่จะไม่รับรู้เรื่องราวกลั่นกรองเองไม่ได้นะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ฮะให้เขารู้อย่างที่มันควรจะรู้ให้เขาระวังอย่างที่ควรต้องระวังให้รู้ความจริงให้มากที่สุด
ครับ อืม ครับ
นะไม่ต้องไปปกปิดเขา นะฮะแล้วก็อย่าไปเติมเนื้อหาเข้าไปเพื่อให้เขาเกิดความวิตกทุกข์ร้อนหรือว่าปล่อยหรือว่าไม่เตือนก็เลยเพื่อให้เกิดความประมาทพลาดพลั้งขึ้นมานะวันนี้โลกมันแคบนะฮะ
ครับ ครับ
เราปล่อยให้เขารู้อย่างที่คนต้องรู้เนี่ยครับว่าอะไรเกิดขึ้นรัฐบาลกำลังทำอะไรประชาชนมีหน้าที่ควรทำตัวยังไง
อืม
นะฮะ
ครับ
ให้เขารู้แล้วก็ไปด้วยกันนี่แหละครับเพราะว่ามันก็เหมือนคนนั่งมอเตอร์ไซค์ฮะ ถ้ามันนั่งไป3 คน 4 คนเวลาเลี้ยวมันก็ต้องเลี้ยวทางเดียวกันหมด
อืมครับ
มันก็ต้องให้ความรู้สึกว่านี่กำลังจะเลี้ยวแล้วนะ แล้วก็นี่กำลังจะเบรกนะเพราะงั้นถ้าเราไม่เตือนเขาให้มันไปในทิศทางเดียวกันมันก็ไปคนละทิศคนละทางกันหมดนะ
ครับ อืม ครับ
มันก็ลำบากมันก็ทำให้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันไปไม่ได้มันคว่ำหรือมันวิ่งไม่ราบรื่นนะครับ
ครับครับคุณประเดชครับไอจากปัญหาเรื่อง IS แล้วนะครับมาเรายังมีเวลาประมาณ สัก5 นาทีนะครับ
ครับ
เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโครงการรถไฟไทยจีนนะครับคุณประเดชครับ
ครับครับครับ
คือเมื่อวันที่3ที่ผ่านมานะครับ ทาง คณะกรรมการรถไฟไทยจีนนะครับก็มีกำหนดการที่จะประชุมเพื่อพิจารณากรอบ ความตกลงนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าต้องเลื่อนออกไปนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางจีนได้เปลี่ยนคู่สัญญาในการที่จะซื้อยางพาราจากไทยนะครับ
อ่า ครับ
ในขณะเดียวกันจีนก็จะซื้อเฉพาะยางใหม่เท่านั้นนะครับไม่ซื้อยางเก่านะครับก็เลยทำให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับสั่งเลื่อนการประชุมออกไปนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ยืนยันว่าโครงการเนี่ยไม่ล้มแน่นอนนะครับที่นี่อยากเรียนถามคุณเดชนะครับ ไอโครงการเนี่ยนะครับก็คือเป็นโครงการรถไฟความเร็วปานกลาง นะครับ
ครับ
คิดว่ามันการที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับซึ่งทางจีนก็ได้ตั้ง เงื่อนไขไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีการต่อรองอย่างไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่จะให้จีนซื้อ พืชผลการเกษตรแม้กระทั่งเรื่องดอกเบี้ยก็ตามนะครับซึ่งมีข่าวว่าทางจีนเองก็เสนออัตราดอกเบี้ยมา
อืม
2.5 นะครับแต่ไทยต้องการ ดอกเบี้ย 2%นะครับ
อืม คือธุรกิจระหว่างชาติเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะ
ครับ
และในแต่ละชาติเนี่ยก็มีกฎหมาย ป้องกันผลประโยชน์ของแต่ละชาติ ไม่ให้ข้าราชการเนี่ยหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาไปทำปูยี่ปูยำกันตามอำเภอใจ
ครับ
นะจีนเองเนี่ยเมื่อเขาต้องการจะเข้ามาช่วยเมื่อสร้างรถไฟให้กับเราเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องมีผลประโยชน์กลับไปให้จีนมากกว่า
อืม
ที่ไทยได้
ครับ
นะเพราะที่ไม่ใช่การเป็นการให้เปล่าถ้าการให้เปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะ แต่เมื่อมันเป็นการ ร่วมกันจอยเวนเจอร์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องมานั่งดูว่าผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะต้องใกล้เคียงกันที่สุดระหว่างถ้าทำให้ได้เป็น50 ต่อ 50ก็คือเลิศ
ครับ
ประเสริฐศรีเลย
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเป็น49 51ก็ถือว่าเป็นไปได้
ครับ
แต่ถ้ามันกลายเป็น30 70ก็เป็นเรื่องชั่วร้าย
อืมครับ
นะแล้วก็ในจีนเองเขาก็มีกฎหมายปราบปรามคอร์รัปชันเขา
ครับ
ในไทยเราก็มีกฎหมายปราบปรามคอร์รัปชันของเรา
ครับ
ถ้าการที่มาติดต่อนี้ก็ต้องระวังตัวเองในเรื่องของการที่จะทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
ถ้าเผื่อ เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่สมประกอบ มันทำให้มองเห็นว่ามีการเอื้อให้มากเกินไป
ครับ
เขาอาจจะต้องรับโทษในฐานะเป็นคนที่ทำให้ประเทศเขาเสียประโยชน์
ครับ
และอาจจะมองได้ว่ามีผลประโยชน์งอกเงยเป็นเรื่องส่วนตัวขึ้นมานะฮะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันอยู่
อืม
นะฮะ
ครับ
แต่ผมไม่ได้วิตกนะครับเพราะวันนี้ที่ลาวเนี่ย จีนเนี่ยเขาเข้ามาถึงเมืองลาวเนี่ยมากมายมหาศาลหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมืองใหม่
อืม ครับ
เป็นการสร้างสนามกอล์ฟหรือคาสิโน
อืม
นะเข้ามาสร้างโรงแรมตึกล้าฟ้าในลาวนะ
ครับ
แล้วก็หลั่งไหลเข้ามาเพราะนั้นรถไฟเขาเพิ่งเซ็นกันไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ลาวกับจีนเนี่ยเขารถไฟเนี่ยเขาทำกันไปแล้ว
ครับ
พูดง่ายๆวันนี้รถไฟจีนมาถึงลาวแน่นอน
ครับ
นะฮะแล้วก็เซ็นสัญญาแล้วมาแน่ๆ
ครับ
เพราะการที่เราต่อ จากหนองคายเนี่ยหรือมุกดาหารเนี่ยเข้าไปเชื่อมกับรถไฟสายเนี่ยมันใช้เวลาไม่กี่ เรียกว่า สั้นๆนะไม่ใช่จากเราไปถึงคุนมิงไปถึง12 ปันนานะแค่ไปลาวเราก็ชนกับรถไฟจีนแล้วครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆนี่มันไม่ได้ มันไม่ได้มากมายอย่างที่คิดนะเพราะว่าทางลาวเขาตกลงไปกับจีนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะหมดแล้ว
ครับ
เราก็รอว่าจะเชื่อมกันยังไงเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
เรื่องมันก็ไม่ได้ลำบากลำบนเพราะว่าเพียงแต่เรา ไม่ให้ความจริงกับประชาชนทั้งหมดนั่นแหละปัญหา
อืม ครับ
ในวันนี้ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องสร้างรถไฟไปถึงนู่นก็รถเมื่อจากเมืองจีนมาถึงทางลาวได้แล้วก็เชื่อมจากลาวเข้าไทยก็จบ
ครับ
นะฮะไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องไป ซีเรียสอะไรเลยส่วนการซื้อเข้าซื้อของ ถ้าคุณเนี่ยเอาเงินของพลเมืองประชาชนชาวจีน
ครับ
มาซื้อยางพาราเก่าเก็บคุณภาพต่ำ
อืม
เขาจะเอาไปทำอะไรฮะ
ครับ
เขาจะไปทำอะไรขายให้คนได้
อืม
นอกจากเอาไปทิ้ง
ครับ
หรือไปทำขยะ แต่ถ้าเราขายยางเหล่านี้ในราคาของยางใหม่ เขาก็ไม่สามารถจะหาประโยชน์ยางจากยางเหล่านี้ได้เขาก็ไม่ซื้อ นะเพราะเราไม่ได้เป็นงานขอเปล่าๆนะอย่างสมัยหนึ่ง
ครับ
ตอนที่น้ำมันแพงๆจีนเขาบอกเขาจะช่วยไทยเขาก็ขายราคาที่ เขาขายราคาถูกมาให้เลย
ครับ
เป็นการขายแบบช่วย นะหรือแลกกับพืชพันธุ์ธัญญาหารนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ
ครับ
คือว่าถ้าเรามัวแต่ตั้งเรียกว่า ถ้าเป็นมวยคือตั้งการ์ดเข้าไปหากันอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรจบหรอกครับมัน
ครับครับ
ก็เต้นกันไปเต้นกันมา
ครับครับ
ไม่ได้จับไม้จับมือกันหรอกครับ
ครับคุณเบรครับ เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณเบรครับ
ครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับ
ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าววันนี้ประจำวันเสาร์นี้ก็เวลาก็หมดลงแล้วนะครับรายการจะมาพบกับท่านผู้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนจากกันผมขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการครับขอบคุณครับ
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ